อันนี้จะ อยู่ที่คอร์ต spann นะครับ จะถ่ายรูปรวมนะครับผมถ่ายรูปรวม อันนี้ว่าสมาชิกมากันเยอะมาก อันนี้ครับอันนี้หัวหน้ากลุ่ม ไม่ใช่เจ้าแม่นาคีนะ อันนี้
ลาคีค่ะเจ้าแม่ลาคี
ถ่ายรูปกลุ่มครับเพราะวันนี้มาเยอะใช่ไหมครับคุณอ้อ
ใช่ค่ะวันนี้มาค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยอยากให้ถ่ายรูปรวมเพราะว่าต้องการเอารูปไปตั้งโปรไฟล์กลุ่มเนาะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
คืออันนี้คือว่าผมก็เพิ่งมาที่กลุ่มนี้นะครับก็เลยอยากจะมีส่วนร่วม ก็คือจะมาถ่ายวิดีโอให้ อันนี้อาวุโสกลุ่มนะครับอาวุโสกลุ่มพี่หมองนะครับ นี่น้องเตนี่สมาชิกทั้งนั้นนะครับสวัสดีครับ อันนี้นวัด ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการตี
ผมมาตีได้3 ครั้งรู้สึกว่าเก่งกว่าพี่ยอดเยอะเลยครับ